ความรักบางอย่างเนี่ย ไม่ต้องพูดนะคะ แต่ก็ มีบางอย่างเหมือนกันที่ทำให้เรารู้สึกได้ทันทีนะคะ ไม่ใช่แค่คำว่ารักนะ แต่มันคือภาษาลับที่พูดกันด้วยหัวใจ ร่างกาย แล้วก็สัมผัสเบาๆค่ะ ที่ต่อให้ก็ไม่มีใครมาแปลให้เรา เราก็เข้าใจนะคะ และนี่คือ Five Language of Love นะคะ ก็คือว่า เป็นห้าภาษาแห่งความรักค่ะ ที่ถ้าคุณรู้ไว้แล้วก็จะทำให้รักของคุณเนี่ย เร่าร้อนนะคะ แต่ก็เต็มไปด้วยพลังของความละมุนเนาะ ข้อหนึ่งนะคะ คำพูดบอกรักหรือชม หรือให้กำลังใจกันค่ะ แค่กระซิบใกล้ๆหู คืนนี้เธอเหนื่อยไหม ฉันคิดถึงเธอทั้งวันเลยนะคะ คำบางคำเนี่ยไม่ได้แค่ฟังนะคะ แต่มันจะซึมลึกไปทั้งหัวใจเลยค่ะ ข้อสองนะคะ การให้เวลาดีๆด้วยกันค่ะ เช่นการที่คุณวางมือถือแล้วหันหน้ามามองกันอย่างเต็ม มันคือคำบอกรักที่ Sexy ที่สุดเลยนะคะ อาจใช้เวลาอยู่ด้วยกันโดยไม่มีอะไรมารบกวน ไม่ต้องมีใครต้องรีบไปไหน นอกจาก รีบกลับบ้านมาหากันดีกว่าค่ะ ข้อสามนะคะ ของขวัญเล็กๆที่สื่อถึงใจค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของราคานะคะ แต่มันคือใจที่เลือก ให้เขาโดยเฉพาะ อย่างเช่น ขนมหวานแสนอร่อย อาจจะเป็นช็อกโกแลตที่เธอชอบนะคะ หรือน้ำหอมกลิ่น Sexy ที่เธอเคยเผลอชม ว่ามันหอมจัง หรือบางทีก็อาจจะเป็นของขวัญบางชิ้นสำหรับคืนนั้นก็ได้ค่ะ ข้อสี่นะคะ การกระทำเล็กๆค่ะ ที่เต็มไปด้วยความใส่ใจค่ะ อย่างเช่นการ เปิดไฟรอเขาตอนกลับบ้านมา หรือเตรียมผ้าเช็ดตัวไว้ให้นะคะ เตรียมผ้าเย็นไว้ให้นะคะ หรืออาจจะเป็นการขับรถไปรับตอนที่ คู่ของคุณอาจจะดื่มหนัก จากข้างนอกก็ได้ หรืออาจจะเป็นแค่การจัดห้องให้มันสะอาดสะอ้านก่อนที่เขาจะกลับมา เพราะการดูแลกันเนี่ยแหละค่ะ มัน Sexy กว่าที่คิดแน่นอนค่ะ ข้อห้านะคะ การสัมผัสทางกายที่เต็มไปด้วยความรู้สึก อาจจะเริ่มจากการกอดเธอจากด้านหลังนะคะ โดยไม่ต้องพูดอะไรสักคำ อาจจะใช้มือของเราลูบเส้นผมของเขาเบาๆก่อนนอน หรือแค่เอามือสอดเข้าไปจับมือกันในความเงียบๆในบางคืน สัมผัสบางอย่างเนี่ยล่ะค่ะ มันร้อนยิ่งกว่าคำพูดใดๆนะคะ เป็นในลักษณะของความเป็น physical touch เนาะ ซึ่งลองเอาไปทำกันดูนะคะ และเพราะความรักที่มันลึกซึ้งเนี่ยค่ะ มันไม่จำเป็นต้องเสียงดังหรือว่าทำอะไรให้มันเยอะแยะมากมายนะคะ แต่แค่รู้จักพูดภาษาเดียวกับหัวใจของเขาให้ได้นะคะ รู้สิ่งที่เขาต้องการให้ได้นะคะ แล้วก็เลือกที่จะทำให้มันตรงกับใจของคุณเช่นกันค่ะ ทำให้คุณก็ทำให้คนข้างๆเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าคุณรักเขานะคะ ในแบบที่ไม่เคยมีใครทำให้เขามาก่อน หรือรักเขาได้ขนาดนี้มาก่อน สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็เป็น อี พี แรกที่ Space Bar ได้ทำนะคะ ในหัวข้อที่แตกต่างออกไปนะคะ ก็คือในเรื่องราวของความเป็น Low Light Love นะคะ ก็เราจะคุยกันในคืนที่แสงไฟสลัวๆแบบนี้นะคะ ในเรื่องที่มันค่อนข้างที่จะฮอตมากๆนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็สามารถคุยแล้วก็ส่งคอมเมนต์มาหา Space Bar ได้เหมือนเคยค่ะ สำหรับวันนี้ขอไปบอกลาคนข้างๆก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ